บ้านเกิดริมน้ำ ‘หนุ่ม อนุวัฒน์ คนไม่เชื่อว่าอยู่แบบนี้กับแม่ค่ะ ‘หนุ่ม อนุวัฒน์ เฟื่องทองแดง ผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ดสีที่ในตอนนี้ฮอตไม่แพ้ซุปตาร์เลยทีเดียวค่ะ คิวงานแน่นตลอดทั้งปี เพราะเป็นคนขยันและทำงานได้แทบทุกอย่างทำในปัจจุบันเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากเมื่อก่อนต้องลำบากพอสมควร ซึ่งในตอนนี้นั้นเขาก็ได้ปรับปรุงบ้านเกิดของเขาที่มาอยู่ตั้งแต่เด็กๆ จากกันที่มุงหลังคาจะกลายเป็นบ้านเรือนไทยตามความฝันของคุณพ่อ ล่าสุดรายการกลับบ้านเรารักรออยู่ได้พาไปเที่ยวบุกชมบ้านของผู้ประกาศข่าวคนนี้ ซึ่งปลูกอยู่ที่สวนอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนั่นเองค่ะ ดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าไลฟ์สไตล์ของผู้ประกาศข่าวคนนี้ เพราะอะไรจึงเต็มไปด้วยการเดินทางแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ บ้านใหม่เป็นยังไงบ้าง ซึ่งมีดราม่าแฟนคลับบอกว่าย้ายช่องเท่ากับเนรคุณหรือเปล่านั้น ‘หนุ่ม อนุวัฒน์บอกว่าไม่เคยเนรคุณ ใครจะคอมเมนต์ยังไงอ่านทุกคอมเมนต์ ผมอ่านหมดแต่รู้สึกว่าต่างคนต่างความคิด ผมไม่ได้ว่าอะไรเขาเลยขอบคุณเขาที่ติดตามเรา ถึงเขาจะสนใจในตัวเราเสียใจไหม อนุวัฒน์บอกว่าไม่ได้เสียใจและไม่ได้ว่าด้วย ถ้าเขารู้ความจริงทั้งหมดเขาจะไม่ว่าอนุวัฒน์เลย ถ้าเขารู้ทุกอย่างในช่องก็คือยินดี เหมือนเป็นคนบ้านเราครอบครัวของเราเข้ามากอด ทุกคนอวยพรและเข้าไปกอดกับผู้ใหญ่ร้องไห้นะ เขาบอกพี่ดีใจกับหนูด้วยจบกันด้วยดี ซึ่งเรียกได้ว่าจบได้สวยค่ะ วันที่ผมไปลา ก็ไปลาผู้ใหญ่ทุกคนที่ผมรักและเคารพ ลาทุกแผนก เป็นแฟนกับแยมหรือไม่นั้น อนุวัฒน์บอกว่ามันคงฟ้าผ่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ เจอกันตอนทำข่าวก็เล่นกัน แฟนอายุห่างกันไหม อนุวัฒน์บอกว่าผมมีคนสเปคเดียวคือแฟนต้องอายุน้อยกว่า หรือน้อยกว่า 15 ปี เพราะผมเป็นคนขี้อ้อน